สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
แม่นีคุณแม่ของนางเอกสาวแมทภีรนีย์ได้ออกมาเผยถึงความน่ารักของเฟมภีมเดชแฟนหนุ่มนักธุรกิจที่ได้ทักแชทมาขออนุญาตก่อนจะเซอร์ไพรส์ลูกสาวแต่งงานที่ประเทศนอร์เวย์พร้อมเผยแผนว่าเมื่อกลับถึงเมืองไทยแล้วจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปสู่ขออย่างเป็นทางการอีกครั้ง โดยก่อนหน้านี้เฟมได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแมทภีรนีย์แต่งงานพร้อมกับขออนุญาตคุณพ่อของฝ่ายหญิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเจ้าสาวก็ตอบตกลงท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกนอกจากนี้ผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวยังปักข้อความว่า My Matt แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจและรักที่มีต่อกันอย่างลึกซึ้ง ทางด้านของคุณแม่แมทภีรนีย์ได้โพสต์ข้อความแสดงความรักและอวยพรถึงคู่รักว่า My Matt ขอกับพ่อทางนู้นขอกับแม่ทางนี้ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก ด้านแมทภีรนีย์ได้เข้ามาแซวคุณแม่ที่นำเอาแชทส่วนตัวมาเปิดเผยว่าเอาแชทมาเปิดระวังโดนฟ้องนะคะซึ่งแม่นีก็ได้ตอบกลับอย่างอารมณ์ดีว่าอุ๊ยขอโทษนะคะก็รักเขาเข้าแล้วแบ่งให้รักหน่อยหน้าคนสวยเรียกเสียงฮาและรอยยิ้มจากแฟนคลับได้เป็นอย่างดีงานนี้ถือเป็นข่าวดีและเป็นโมเมนต์แห่งความสุขของครอบครัวที่เตรียมต้อนรับสมาชิกใหม่อย่างอบอุ่นค่ะ